หน่วยที่สาม นวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล นวัตกรรม หมายถึง ความคิด การปฏิบัติ หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีใช้มาก่อน หรือเป็นการพัฒนาดัดแปลงมาจากของเดิมที่มีอยู่แล้ว ให้ทันสมัยและใช้ได้ผลดียิ่งขึ้น นวัตกรรมอาจหมายถึงสิ่งใหม่ดังต่อไปนี้ สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีผู้ใดเคยทำมาก่อนเลย สิ่งใหม่ที่เคยทำมาแล้วในอดีต แต่ได้มีแต่ได้มีการรื้อฟื้นขึ้นมาทำใหม่ สิ่งใหม่ที่มีการพัฒนามาจากของเก่าที่มีอยู่เดิม ลักษณะของนวัตกรรมมีสองประเภท หนึ่ง นวัตกรรมใหม่อย่างสิ้นเชิง ก็คือ กระบวนการเสนอสิ่งใหม่ที่ใหม่อย่างแท้จริงสู่สังคมโดยการเปลี่ยนแปลงค่านิยม ความเชื่อเดิม ตลอดจนระบบคุณค่าของสังคมอย่างสิ้นเชิง ตัวอย่างเช่น อินเทอร์เน็ต สอง นวัตกรรมที่มีลักษณะค่อยเป็นค่อยไป มีลักษณะของการสะสมการเรียนรู้ อยู่ในบริบทของสังคมหนึ่งในปัจจุบัน สังคมได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพราะผลของกระบวนการโลกาภิวัตน์ทำให้สังคมมีลักษณะไร้ขอบเขต ประเภทของนวัตกรรมมีทั้งหมด สี่ ประเภท ประเภทที่หนึ่ง นวัตกรรมผลิตภัณฑ์ เป็นการปรับปรุงสิ่งประดิษฐ์ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แล้ว ให้พัฒนาก้าวหน้ายิ่งขึ้น โดยมีทั้งแบบที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ นอกจากช่วยสร้างความสะดวกสบายแล้วยังสามารถเพิ่มมูลค่าเชิงพาณิชย์ในตลาดได้ เช่น รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติ จอโทรทัศน์แบบ เอช ดี ที วี หูฟังไร้สาย เป็นต้น ประเภทที่สอง นวัตกรรมกระบวนการ การพัฒนาแนวทางวิธีผลิตสินค้าและบริการ ให้มีรูปแบบใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น อาจจะเป็นการลดขั้นตอนกระบวนการผลิตให้รวดเร็วมากขึ้น เพื่อประหยัดต้นทุนและเวลา เช่น การย้ายฐานการผลิตสินค้าไปยังแหล่งใหม่ เป็นต้น ประเภทที่สาม นวัตกรรมด้านการวางตำแหน่งของสินค้า การเปลี่ยนแปลงรูปแบบของนวัตกรรม สินค้าและบริการจากแบบเดิม ที่คนส่วนใหญ่รู้จักหรือคุ้นเคยอยู่แล้วไปสู่การรับรู้ใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น เพื่อนำเสนอเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ใหม่ๆ สู่ผู้บริโภค เช่น เครื่องเครื่องสำอางที่ปรับปรุงแบรนด์โดยใช้เทคโนโลยีปรับปรุงสูตรใหม่ ทำให้ครองใจกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นมากขึ้นเป็นต้น ประเภทที่สี่ นวัตกรรมด้านกระบวนทัศน์ การสร้างนวัตกรรมที่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมๆได้ เพื่อนำไปสู่การสร้างกรอบความคิดใหม่ๆ เช่น จากเดิม เชื่อว่าสมาร์ทโฟน ห้าจี จะต้องมีราคาที่สูง แต่เทคโนโลยีก็ทำให้สมาร์ทโฟนเหล่านี้ราคาถูกลง นวัตกรรมธุรกิจดิจิทัลหมายถึง ผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆที่เกิดจากการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่ตอบสนองความต้องการและพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ปรับเปลี่ยนไปตามบริบทของเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์ธุรกิจใหม่ เอส เอ็ม เอ ซี ไอ หัวใจสำคัญของ Digital Business Social Social หมายถึงสังคมออนไลน์ที่เป็นรากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่สุดในโลกที่เก็บโปรไฟล์ของลูกค้า Mobile โทรศัพท์มือถือที่เป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารและเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน Analysis วิเคราะห์ความต้องการและค้นหาความสัมพันธ์ต่างๆ จากฐานข้อมูลโปรไฟล์ลูกค้า Cloud แหล่งเก็บและเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเทคโนโลยีสำคัญที่ช่วยให้สามารถเปิดธุรกิจใหม่และกระจายสู่ภูมิภาคต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว Internet of Things อุปกรณ์สำหรับจัดเก็บข้อมูลพฤติกรรมต่างๆ แหล่งที่มาของนวัตกรรมทางธุรกิจดิจิทัล นวัตกรรมเกิดจากลูกค้าผู้ใช้สินค้าหรือบริการหรือผู้บริโภค นวัตกรรมที่เกิดจากผู้ผลิตสินค้าหรือบริการ นวัตกรรมที่เกิดจากผู้ผลิตหรือเจ้าของวัตถุดิบ องค์ประกอบของนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัล นวัตกรรมธุรกิจดิจิทัลต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อย สี่ ประการ คือ หนึ่ง มีความรู้ใหม่ สอง องค์ความรู้หรือความคิดเปลี่ยนแปลง สาม ประโยชน์ สี่ โอกาสในการพัฒนาต่อไป ข้อดีของนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัล ส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มมากขึ้น กำไรเพิ่มขึ้น ประสบการณ์ของความสำเร็จจากการล้มเหลว สร้างคุณค่าต่อชีวิตและสังคม เมื่อนวัตกรรมได้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ข้อควรคำนึงของนวัตกรรมธุรกิจดิจิทัล นวัตกรรมธุรกิจดิจิทัลเป็นค่าใช้จ่าย ตลาดผู้บริโภคไม่พึงประสงค์ แล้วก็พนักงานวิกฤต การนำเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง Product Product ก็คือการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการผลิตสินค้า สอง Price ราคา ก็คือเป็นการต่อรองราคาสินค้า Place ก็คือสถานที่หรือช่องทางการจัดจำหน่าย สี่ Promotion ก็คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์โฆษณาโปรโมชั่นต่างๆ People ก็คือประชาพนักงานของบริษัทก็คือนำเทคโนโลยีมาช่วยในการคัดเลือกพนักงาน การสมัครงาน หก Process กระบวนการทางธุรกิจก็สามารถนำเทคโนโลยีมาใช้ในในกระบวนการทางธุรกิจได้ Packaging ออกแบบ Packaging โดยการใช้เทคโนโลยี แปด Physical Experience ก็คือ ประสบการณ์ที่ลูกค้าจะได้รับจากการซื้อสินค้าก็คือการรีวิวสินค้านั่นเอง เก้า Power Network ก็คือ ช่องทางหรือเครือข่ายที่ช่วยในการขายสินค้า สิบ Payment ช่องทางในการชำระเงินผ่านอินเทอร์เน็ต นวัตกรรมโมเดลธุรกิจดิจิทัล คือกลไกสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงและนำองค์กรให้ประสบความสำเร็จอย่างมีคุณค่าต่อสังคมและเติบโตอย่างยั่งยืน องค์ประกอบของนวัตกรรม โมเดลธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง การเชื่อมต่อ เป็นการเชื่อมต่อของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือเครือข่ายดิจิทัลที่สามารถช่วยให้การใช้งานสะดวกรวดเร็ว สอง นวัตกรรม เป็นแนวคิดใหม่ที่เกิดขึ้นและสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมา สาม การตัดสิน เป็นการตัดสินใจ ในการใช้เป็นแนวทางดำเนินธุรกิจดิจิทัล สี่ ระบบอัตโนมัติ เป็นการใช้ระบบอัตโนมัติมาช่วยในการดำเนินธุรกิจ นวัตกรรมบริการดิจิทัลก็คือ ภายหลังจากที่ธุรกิจได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดและรูปแบบธุรกิจมาเน้นสร้างคุณค่าให้ผู้บริโภค และธุรกิจก็ยังคงใช้แนวทางการเพิ่มคุณค่าในกระบวนการผลิตสินค้าและบริการบางขั้นตอน และอาศัยหลักการสร้างคุณค่า เพื่อให้ลูกค้าได้คุณค่าจากการใช้สินค้าและบริการเพื่อให้บรรลุผลตามที่กล่าว ธุรกิจจำเป็นต้องมีทักษะด้านนวัตกรรมบริการดิจิทัล ที่จะนำไปสู่การออกแบบและสร้างระบบบริการดิจิทัลนั่นเอง โดยอาศัยแนวคิดที่เป็นรากฐานสำคัญสี่เรื่อง ดังนี้ หนึ่ง บริการดิจิทัลอาศัยเครือข่ายกลุ่มนักปฏิบัติ สอง บริการดิจิทัลต้องอาศัยทรัพยากรดิจิทัล สาม การดิจิทัลเกิดคุณค่าหลากหลาย สี่ การบริการมีคุณค่ามาก เกิดจากบูรณาการทรัพยากรของนักปฏิบัติ ประเภทของนวัตกรรมสำหรับธุรกิจดิจิทัล หนึ่ง นวัตกรรมการสื่อสารที่มีความเร็วและคุณภาพสูงมาก สอง นวัตกรรมเกี่ยวกับอุปกรณ์เคลื่อนที่เพื่อการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ ทุกที่ทุกเวลา สาม นวัตกรรมการประมวลผลแบบคลาวด์ สี่ นวัตกรรมการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ ห้า นวัตกรรมการเชื่อมต่อของสรรพสิ่งหรือ Internet of Things นั่นเอง โดยใช้ โดยในขณะนี้ ที โอ ที ไอ โอ ที ได้ถูกนำไปประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมใหญ่มากมาย ด้วยแนวคิดดังนี้ นำไปปรับใช้เพื่อปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานในองค์กรได้ง่ายขึ้น นำไปปรับใช้ให้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆของลูกค้า นำไปปรับใช้อย่างสร้างสรรค์จนเกิดรูปแบบธุรกิจใหม่ๆ นำไปปรับใช้เพื่อเพิ่มเติมเต็มช่องว่างที่ยังขาดหายไป หก นวัตกรรมการพิมพ์สามมิติ เจ็ด นวัตกรรมด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ แปด หุ่นยนต์ เก้า ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ นั่นเอง นวัตกรรมที่ส่งเสริมการทำธุรกิจดิจิทัลก็คือ หนึ่ง ใช้แชทบอทในการทำธุรกิจ การติดต่อกับลูกค้าหรือผู้บริโภค สอง ใช้สมาร์ทโฟน ใช้สมาร์ทโฟนในการขายสินค้าติดต่อลูกค้าได้ สาม ใช้ Increase Use of Artificial Intelligence เพื่อเพิ่มการใช้ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นั่นเอง จบค่ะ